สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Black Clover Quartet Knights กันอีกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ไปลุยในเรื่องกันต่อเลยนะครับผม โอเค Story โอเคนะครับ นี่ก็คือ3 episode ที่แล้วนะครับ ผมไปเคลียร์เป็น complete หมดแล้วนะครับผม โอเค ตามนี้ แล้วก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ อ่ะ Strange Companion เล่นเป็นยามิครับผม เอาแล้ว ไปที่ทางน้ำแข็งนะครับ ที่เราได้เล่นแอสตาสู้กับยูโน่นะครับผม
妙だな。警備がいねえ。
面倒がなくていい。
ที่นี่ไม่มีใครป้องกันเลยกันเหรอ
罠かもとか考えないのか？
ไม่คิดว่ามันเป็นกับดักหรือไง
そう思うならどうすればいいか考えるがいい。
แล้ว นายคิดจะทำยังไงถ้าเป็นกับดัก
この体が罠にかかったらどうなる。
<laughs> อะไรเกิดขึ้นกับร่างกายแล้วถ้าเป็นกับดัก
分かったよ。俺が前を歩く。
โอเค งั้นฉันไปก่อน
そこまでだ、賊め。
พอแค่นั้นแหละ เจ้าโจร
ん？
เฮ้ย
あれは確か
พวกนายมัน
軍塾のとこの。
รุ่งอรุณสีทอง
これ以上好きにはさせんぞ。
พวกเรา
クラウスさん、
ไม่ให้พวกนายไปไกลกว่านั้นหรอก
あの方は。
คุณเขานั่นมั้ง
黒の防御団長、
นั่นมันกัปตันของหน่วยกระทิงดำ
なぜ賊と共にいる。
นายไปทำอะไรที่นี่กับโจรเดี๋ยวก่อนนะ
というかその姿、元に戻ったのか。
นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วงั้นเหรอ
あいつらに事情を話してカルナを拘束するか。
<laughs>
いや、こいつがおとなしく捕まるわけない。
ฉันว่าไม่ควรบอกเรื่องนี้กับพวกมันดีกว่า ประมาณนี้นะครับ
下手に暴れられでもしたら、
สงสัยได้บวกกับพวกนี้แน่เลย
今肉の連中に何かあったら、バンジャンスがうるせえだろうな。
おい、あの連中は貴様の知り合い。
นายรู้จักไอ้พวกนี้งั้นเหรอ
同僚の部下だな。
พวกเขาก็เป็นอัศวินเวทมนต์เหมือนกัน
私が相手をしてもいいが、勢い余って殺してしまうかもしれんな。
ฉันไม่อยากสู้พวกเขา แต่เราต้องให้พวกเขาไปซึ่ง
お前が負けるとか考えないわけ？
เธอเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลยนะ
その時はカルナも生きてはおれまい。
いい性格してるぜ。
<laughs>
せいぜい手加減してやれ。
น่าจะต้องไฟนะครับ มาแล้ว บวกกับใครมั่ง โอเค ยูโน่เขา
闇助広
ยูโน่กับเขา
騎士団団長といえど、
ยูโน่กับเขาโอ้โอ้เจ็บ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 
賊と手を結んだとあっては看過できん。
หลบก่อนนะครับหลบก่อน ฟันฟัน
おとなしく裁きを受けろ。
ซับ นี่ไงเปิดเปิด
さもなくば
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
本気で攻撃する。
โอ้โห
クラウス先輩。
มันวิ่งเก่งจริง
ためらうな、ユノ。
ๆดูดแล้วฟัน
俺も騎士団の務めだ。
ดูดแล้วฟัน ฉับฉับฉับ
本気で来ていいぜ、少し君。安心しろや。
เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนโหมดปะเนี่ย ทำไมมันดูง่ายๆจัง
こっちは手加減してやっから。
อุ้ย ไม่โดน
本気
หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน
出させてみせますよ。
ああ、
ฮิวก่อนนะครับ
火に油ですわ。
ฮิวก่อนนะครับ
守り。
ฮิวก่อน ฮิวก่อน
ここがいいですね。
สับ นี่ไง ยูโน่ ยูโน่ เอาไอ้เขาก่อนได้ไหมเขาก่อนได้ไหม เฮ้ย มันกดเกาะ มันเปิดเกาะ โอ้โอ้ เอาเจ็บ เจ็บ สับเอาให้ ยูโน่
効かね
เฮ้ยปั๊บ สับเอาให้สับเอาให้ไหนวะไหนวะโอ้ยอยู่ข้างหลังหมดเลย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยยูโน่มันขึ้นไปนู่นแล้ว มา
久しぶりだぜ。全力を出す。
เรามาลองกันหน่อย เรามาลองกันหน่อยมาล่ะเรามาลองกันหน่อยมาล่ะ ความแรงอะ ความแรงของยามิอะ โอ้โอ้โอ้ คิวโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ ฟาดไปซะปัง ยูโน่แทบแตก อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่นู่นอยู่นู่น มานี่มานี่ จะไปไหนล่ะครับน้องๆ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็น
守りを削いで。
กระโดดฟันเขาก่อนก็ได้เขาก่อนก็ได้มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนดีกว่า ที่ไหนวะ หาอยู่โน่อยู่ข้างบนนะครับ โอ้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 ยโดนดูด
強がる。
ปวดเหลือเกิน มันอยู่ไหนวะ ฟันไม่โดน <laughs> ฟันไม่โดนนะครับตอนนี้มั่วหมดมั่วหมดมั่วหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ฟันโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเลยทั้งนั้น
こんなのは。
ไป แบ็คโฮ นี่ไงโอ้ยโอ้โหไม่โดนอีกแล้วอยู่ไหนวะ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแตกหนึ่ง มา เหลือนายคนเดียวแล้วเขาคุง นี่ไง นี่ไง โหแม่งหลบเก่งเงิน หลบเก่งเหลือเกินนะโอ้โหมันเบ่งอันติกอะ ฟันมันไม่เข้า ได้ดิ
久しぶりだぜ。
ได้ดิเบ่งมั่งแล้วกัน
全力を出すのは。
นี่ไงนี่ไง ไหนวะไหนวะ นี่ไง คิวปังเกือบแตก อยู่ไหน นี่ไงยามิดูด เฮ้ย ปุ๊บ แตกนะครับจบโอ้ เหนื่อย <laughs> ประตูตีระยะไกลหมดเลยนะ เข้าถึงยาก โอเคจอดหมด แต่เว้ยเก่งมาก แข็งแกร่ง เอาแล้ว อะไรนะ
こちらの二人は使え。
พวกนายสองคนดูใช้ได้นะ จะทำอะไรนะ เรียบร้อยสะกดจิต คุณเขา
もう一人は攻撃能力に一段劣る。
ยูโน่ คนที่สามไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
不要だな。
ฉันไม่อยากใช้นายฉันไม่อยากใช้เธอ เอาละ
おい、殺すんじゃねえ。
เฮ้ยห้ามฆ่าเธอ
そうしたらこの場でてめえを殺すぞ。
ถ้านายทำแล้วก็ฉันจะจัดการนายตรงนี้แหละ
できる。
試してみるか。
จะลองกับฉันงั้นเหรอ
まあいいだ。
<laughs> ยังมีโคตรเอาอ่ะ
小娘一人どうにもなるまい。
<laughs> ก็ได้งั้นฉันจะปล่อยผู้หญิงไว้คนหนึ่งแล้วกัน
珍しく本気の顔だった。
หายากแน่ที่จะเห็นนายโมโห
悪かったな。
โทษทีนะ
もう行け。
ไปจากที่นี่ที คือว่าคุณคือ
あなたは本物の団長なのですか？
หัวหน้าตัวจริงใช่ไหมคะ
なぜ賊と一緒にいるのです？
ทำไมคุณถึงอยู่กับโจรล่ะ
訳ありで詳しくは言えねえ。
ฉันไม่มีเวลาคุยเรื่องนี้กับเธอนะ แต่ว่า
このことはユリウスの旦那も知ってる。
ตอนนี้จูเลียสรู้เรื่องนี้แล้ว
魔法帝も？
ท่านจักรพรรดินั่นเหรอคะ
そうですか。
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็
でも、
แต่ว่าเขากับยูโน่น่ะ
クラウスさんとユノさんが。
うちの小僧にアスタに知らせろ。
ให้ไปบอกพวกแอสตาซะ
あいつの力で
ให้มาที่นี่
魅了の効果は打ち消せる。
ประมาณนั้นนะครับ
はい。
あと、
ให้พวกแอสตามาช่วยนะครับ
悪いが俺のことはしばらく内緒にしてくれ。
แล้วโทษทีนะ แต่ฉันอยากให้เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ประมาณนั้น เดินขึ้นมาแล้ว
おいてめえ、
เฮ้ย นาย
これどういうこった？
มาทำอะไรกันที่นี่ มาถึงไอ้สองคนขวาเนี่ยเลยนะครับ อย่าบอกต้องไฟท์พวกนั้นต่อ โอเค น่าผมลืมเปลี่ยนอย่างด้วย มันเป็น easy โอ้โห ขอโทษครับ ก็ว่าทำไมเราตีมันง่ายจังครับผม โอเค แล้วก็มาต่อไปนะครับ Clear with no retry เคลียร์โดยไม่ตายเลยกันเหรอ โอเค ไปเลย ด่านชื่ออะไรอะ Hesitation ไป
おいてめえ、
เฮ้ยแก
これどういうこった？
มาทำอะไรกันที่นี่
この二人には
เขาสองคนมาทำลายมานาเหมือนกัน
他の場所のマナー封印装置を破壊してもらった。
เหมือนกับพวกเรา
俺の見てねえとこでやることやってたのかよ。
งั้นนายทำงานให้คนอื่นงั้นเหรอ แก อัศวินเวทมนต์เนี่ย แกมาทำอะไรกันที่นี่
魔法騎士団は敵。
อัศวินเวทมนต์ เป็นศัตรูนะโห ได้ไฟกันสองตัวนี้แน่เลย โห จะรออะไรครับ มันจะล้างแค้นกันเหรอ นี่ ทะลึ่งบ้องแล้ว ฉันเกลียดอัศวินเวทมนต์ ฉันจะฆ่าแก ประมาณนี้ 2 รุม 1นี่ว่าไง ยามิโชเทพ จังหวะพระเอกนะครับ ชิ
やる気満々かよ。
เอาแล้ว 2 รุม 1จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห 2 รุม 1นะครับเราจะเก็บตัวต่อระยะไกลก่อน
敵の敵は味方
ขั้นแรก
というやつだ。
เฮ้ย นี่ไง
目的がたまたま一致した。
ช่องแชง
それでも王国民かよ。
มานี่ มานี่ มาใกล้ๆนี่ มาใกล้ๆนี่
君は王国民。
เบ่งพลัง เอ้า ฟันโดนปะมันอะไม่โดน โอ้โห เสียฟรี สับ โดนคู่ โดนคู่ โอ้กระโดดหลบ กระโดดหลบก่อน กระโดดหลบก่อนนะครับ อ๋อ มันให้อติเรามาบ่อยกว่าเดิม มันให้อติเรามาบ่อยกว่าเดิม โอ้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 มันแรงยัง มันแรงยัง มันแรงยัง โอ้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  เราต้องเคลียร์โดยไม่ตายเลยนะครับ เราต้องหลบก่อน เราต้องหลบการโจมตีให้ได้ให้หมด นี่ไงนี่ไง สับหัวแบะไปดิ เราต้องหลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับ เฮ้ยหลบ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 ให้ได้หลบให้หมดหลบให้หมด โอเคมาแล้ว มาแล้วก็สับ มาแล้วก็สับไปสิมาแล้วก็สับไปเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงช่องแชงช่องแกงก็แกงก็แกงโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ สับเขาให้แล้วก็ยามิมาโตยแตกไปหนึ่ง นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวมันรัวยิกมันรัวยิก มันซอยมันซอยมันซอยเหรอมันซอยเหรอ นี่ไงแตกพอดีโหยว่าจะปิดเท่ๆหน่อย นึกว่าจะยากนะครับ <laughs> มาแล้ว โอ้ อะไรวะ
でも
แต่ว่า
まだこれから。
หลังจากนี้ อะไรวะ
これは何の騒ぎかな、
นี่คืออะไรงั้นเหรอ
フレーゼ卿。
คุณฟิก
私の連れとお主の友人の反りが合わんらしい。
อะไรวะ
そうか、
โอเค
私の友が失礼した。それにしても、
งั้นฉันจะปล่อยเคสนี้ไปแล้วกัน
黒の暴牛団長、
หัวหน้าของหน่วยกระทิงดำ
君がフレーゼ卿の連れとは、
อะไรวะ
なんとも面白いことになっている。
อยู่กับหลอดฟีกงั้นเหรอน่าสนใจ
てめえの髪型ほど面白くねえよ。
ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลย
フレーゼ卿、
ไม่เอามันบอกน่าสนใจไม่เท่าผมนายหรอก
間もなく日暮れだ。
ใช่ไหม
我々は動く。
うん。私もここの封印装置を破壊して
โอเค พอเราทำลายสิ่งนั้นแล้วเราจะตามไป
お主らを追う。
どうしよう。頼んだよ。
ผมคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
行こうか、ベッド、ファナ。
ไปกันเถอะเวตโตฟาน่า ประมาณว่าถ้าไม่ขวางทางก็ไม่ยุ่งนะครับ
さて、最後の仕込みだ。
เอาล่ะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
待て。
เดี๋ยวก่อน
ほう、カルナを殺す覚悟ができたのか。
นายจะฆ่าคาน่างั้นเหรอ
てめえを止めるならもう今しかねえ。
ถ้านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันหยุดนายได้แล้วก็นะ
私が何をしようとしているのかわかるのか。
今夜、連中が王都を攻撃する。てめえはその混乱の中王都に侵入し、皆既月食で姿を現す赤い月の魔力と、暴走したゴーマ地帯の魔力を合わせて王都を破壊するつもりだ。
คืนนี้ไอ้พวกนั้นจะโจมตีปราสาท
見てきたように言うのだな。
นายพูดเหมือนนายจะเห็น
見てきたさ。
ฉันเห็น นี่ไง นิมิตของยามินะครับที่เห็นตอนเด็ก เป็น part ที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับผม มันเป็นความทรงจำของยามิตอนเด็กนะครับที่ยามิตอนเด็กเห็นมันก็เลยเชื่อมาหาตอนโตด้วย
また。
อีกแล้ว
俺はまた助けられねえのか。
ฉันช่วยเธอไม่ได้อีกแล้ว
どうした？やらんのか？
ทำไม่ได้งั้นเหรอ
どうして？
ทำไม
この
คาน่า
どうして止めてくれないんですか？
ทำไมคุณไม่หยุดฉัน
約束してくれたじゃないですか。
คุณสัญญากับฉันแล้วนี่
なのに。
ทำไมล่ะ ยามินะครับเศร้ายามิอยากช่วยคาน่านะครับผม
せっかくの機会を無駄にしたな。
ขอโทษนะ เรียบร้อย มาส่งกันไปอนาคตเหรอวะ <laughs> อาณาจักรล่มสลาย โหมันส่งยามิตอนที่แบบว่าผ่านคืนนั้นมาแล้วนะครับ น่าสนใจมาก โอเคต่อไป ด่านสุดท้ายนะครับ possibility แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ ไปกันเลย แล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็น quest มันเขียนว่า ห้ามตายด้วยนะครับผมแสดงว่าอาจจะต้องบู๊แบบ 3-1 หรือเปล่าหรือ 2-1 ต้องรอดูนะครับ โอ้ยอาณาจักรเป็นรูเลย ยามิ
まだ生きていたのか、
ตกใจ นายมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
黒の猛牛団長。
หัวหน้าหน่วยกระทิงดำ
この王国のありさまは何だ。
แกทำอะไรกับอาณาจักร
フレーゼ教の働きで
ต้องขอบคุณลอร์ดฟิชจริงๆทำให้เราทำได้สำเร็จ
我らの悲願は成就した。
そのフレーゼ教はどうした？
แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับลอร์ดฟิก
用が済めば他の王国民と同じだよ。
อะไรอะ
等しく我らに裁かれたさ。
เขาหมดประโยชน์แล้วอะไรประมาณนี้ปะ อะไรแบบหมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งนะครับ
ああ、そうかよ。
ได้ ยามีเอาจริงนะครับตอนนี้ ยามีโกรธจัด อ๋อสงสัยต้องสู้กับไอตัวนี้แน่เลย ก็ว่าอยู่เข้ามาในเกมแต่เล่นแอตตาแล้วไม่ได้สู้นะครับ ยามินี่เอง แสดงว่ามันเก่งจัดเลย
何笑ってやがる。
โอ้ยโอ้ย
だって
โอ้ยได้อยู่ได้เรื่องอยู่
おかしいじゃない。
ได้เรื่องอยู่นะ
この景色を見たまえ。
เอ๊ะฮะเอ๊ะเอ๊ะ
この全てが終わった景色。
ยามิมาโต้ยมายิมายามิมาโต้ยเอ้ยกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้มันปล่อยลำแสงมันปล่อยลำแสง
ようやく分かり合った。
ชิปให้
意味わかんねえよ。
かつて君たちに仲間を奪われた我ら。
นี่ไง
今我らに仲間を奪われた。
จัดจัดจัด ยามิมาโต้ยโอ้โห มันยังเอ้ยหลบ
今になって君と私は
มันหลบทัน
同じ気持ちを共有している。
เราต้องเดินรอบๆก่อนนะครับเราต้องส่งๆโอ้ยโอ้ย
だからどうだってんだよ。今さらお友達になりましょうってか。
เราต้องส่งๆมาก่อน แล้วก็ขยับเข้าไป
いいえ、
โอ้ยโอ้ย
今
มันโดนดูดแล้วมันโดนดูดแล้วมัน
最後の決着に
ต้องโดนเต็มๆแล้วล่ะ
だったら望み通りにしてやるよ。
หลบก่อนหลบก่อน ฉันจะจัดการนายซะ อย่ามิล่อมันโอ้ยไม่เข้าเข้าป่าวะเมื่อกี้
聞かねえよ。
終わりの時だ。
聞かね
โอ้ย กันไม่ได้นะครับถ้าเมื่อกี้
神罰の攻防。
え。逃がさねえよ。
この動き
สับเอาให้แตก
いたね。
โดนไปดิ อย่าให้ผมต้องเอาจริง <laughs> ยามิโกรธแล้วนะครับ
もう遅い。
เรียบร้อยแตก
私を倒したところで、
นายสายไปแล้ว
君が守るべき王国はすでにない。
<laughs> นายไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลย
時計の針は巻き戻らない。君も私と同じ苦しみを
เวลาไม่สามารถย้อนกลับได้
抱えていくといい。
นายก็ทำไม่ได้เช่นกัน
ああ、みんな
ทุกคน
終わったよ。
ฉันทำสำเร็จแล้วนะ
今、
ฉันกำลังไป
会いに
พบกับพวกเธอ
行く。
ตาย
満足そうな顔して生きやがって。だが、
โซ
あいにくだったな。
ฉันเกลียดอย่างนี้จริงๆเลย
てめえは知らなかったみてえだが、
ดูเหมือนนายจะไม่รู้นะแต่ว่านาฬิกาน่ะ
時計の針は巻き戻せるんだよ。
มันสามารถย้อนกลับได้ นี่ เป็นไง โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ episode 5 6 7 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อว่าในเรื่องกำลังจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ติดอ่างนิดหน่อยนะครับผม เรามาดูกันว่าต่อไปเนี่ยยามิอะย้อนเวลากลับไปยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บาย